เอาเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการต่อชุด control ควบคุมแอร์ระหว่าง control ไปพัดลม
อันนี้
กับ control ไป
ลายต่อ
magnetic
ลาย
นะครับผม ก็รายละเอียดเชิญติดตามได้เลยครับผม ครับ ต่อไปนะ เอาข้อแรกนะครับผมต่อ line จาก control ไป line ที่ magnetic
ลองไหมหรือว่าจำไม่ได้
ครับ ข้อที่2นะครับ ต่อ neutral จาก
ไม่ต่าง
control
มันต้องร้อง เป็นวัยรุ่นมันต้องร้อง
มันต้อง
ไป neutral magnetic
ฝั่งนี้ไว้ต่อคอมไง
ฝั่งนี้
ข้อ3นะครับ
ฝั่งนี้ก็ต่อฝั่งนี้
ต่อ
ฝั่งไหนก็ได้
คอมเพรสเซอร์จาก control
เราจะต่อฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้
ตำแหน่งคอมเพรสเซอร์นะครับ
เปิดวิทยุ
ไปตำแหน่งคอมเพรสเซอร์ที่ magnetic
เย้
อันนี้เราเรียกด้านนี้ว่าด้าน A1 A2 นะครับ ด้านนี้ด้าน A ด้านนี้ด้าน B นะครับ ข้อที่4 สายแดงสาย low นะครับ จากพัดลม นะครับ ไป ตำแหน่ง low ที่ control ครับ ข้อที่ 5 สายน้ำเงินสาย medium จาก fan ไป medium ที่ control นะครับ
ต่อไม่ก่อน
ข้อ 6 สายดำสาย high จาก fan ไป high control ครับ สายสวิงครับ ว่างไว้ก่อนนะครับ ข้อที่ 7 neutral จาก magnetic neutral จาก magnetic ไปตำแหน่ง B1 หรือ B2 ครับ
แดง แดงนี่มันดำ แดง ให้
นะครับ neutral จาก magnetic ไป B1 หรือ B2 ข้อ 8 neutral จาก fan ไป neutral magnetic ข้อ 9 line จาก main ไป line ที่ mag ข้อ 10 neutral จาก main นะครับไป neutral max ต่อไปเอานะครับ ครับผมเดี๋ยว เอาอันนี้วางไว้ ไปข้อ 11 นะครับ ใช้ check lamp เช็คลายที่กล่อง กล่องสายไฟนะครับผมเป็นบล็อกสายไฟครับผม
เช็คดูว่า
แล้วก็ข้อ 12 เสียบปลั๊กเลยครับตำแหน่งนะครับ ให้ลายที่ main นะครับที่เราจะ mark ตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงกับลายที่บล็อกนะครับผม แล้วก็เปิด สวิตช์ on ที่รีโมทครับผม ครับก็จะสามารถเลือกได้ low นะครับ medium แล้วก็ high ครับผม ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับก็เป็นการจบสาธิตการแสดงการต่อสาย control ไปที่ พัดลมกรงกระรอกแล้วก็ชุดแมกเนติกนะครับขอบคุณมากครับจากวิไลสารพัดช่างพิษณุโลกครับผม สวัสดีครับ